สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กับพี่เซลล์อะไรคะ
สวัสดีครับ อ่าเซลนัทครับผม
อ๋อ พี่เซลล์นัทเอ่อเห็นพี่เอแจ้งว่าเป็นเซลล์พี่ลูกนัทชื่อน่ารักมากเลย
ครับ อ๋อใช่ครับผมอยู่ฟอร์ดพุทธมณฑลสายสามครับผม
อ๋อ โอ้วันนี้มาค่อนข้างไกลเนาะ
ใช่ครับ
อ่าทำไมถึงเลือกเข้ามาใช้บริการที่ร้าน เอ เอ คะ
ก็เป็นลูกค้าอ่ากันมานานแล้วครับผมเวลาแบบแต่งรถอะไรก็มามาถึงนี่เลยครับ
มาถึงนี่เลยเนาะ
ใช่
และเอ่อแล้ววันนี้พี่นัทเข้ามาทำอะไรคะ
ครับ อ่าวันนี้มาเปลี่ยนล้อแม็กให้ลูกค้าครับผมแล้วก็เปลี่ยนช่วงล่างเปลี่ยนโช้คให้ลูกค้าครับผม
เป็นโช้คอ๋อ เป็นโช้คของ วาย เอ เอส ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อันนี้ขอสอบถามนิดนึงได้ไหมคะ ทำไมถึงวันนี้ถึงเข้ามาเปลี่ยนเป็นโช้ค เอ เอส เอ้ย เป็น Max เอ เอส ดับเบิลยู คะ เพราะว่าลูกค้า
อ่า
request หรือว่ายังไงคะ
ครับผม คือเราส่งลายล้อแม็กทางร้านนะครับที่ที่มีให้ลูกค้าเลือกลูกค้าก็เลยถูกใจลายนี้เลยนะครับแล้วก็ช่วงล่าง
ค่ะ
ลูกค้าก็คือแบบชอบแบบเอาแต่งตามที่ร้านวาง step ไว้เลยครับ
วางสเต็ปไว้เลยอ๋อ
ใช่
โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ครับผม
ได้ไหมถ้าสัมภาษณ์